สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับสวิตช์ตัดน้ำอัตโนมัตินะครับ โทษครับวาล์วตัดน้ำอัตโนมัตินะครับ ที่ใช้สำหรับน้ำดื่ม อันนี้ก็เป็นขนาดตัดวาล์วตัดน้ำขนาดสองหุนนะครับ ที่ซื้อมานี้ก็จะมีอุปกรณ์ก็คือจะมี ลูกตุ้มอากาศ แล้วก็แหวนพลาสติก แล้วก็แหวนยาง แล้วก็น็อตตัวเมียนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ สำหรับเกลียวสกรูตัวนี้นะครับที่เราเห็นนี่ก็คือเราสามารถที่จะปรับมันได้นะครับ ปรับให้ระดับน้ำให้มัน ปรับปรับระดับน้ำสูงต่ำที่มันจะตัดได้นะครับ ถ้าเราปรับให้ตัวนี้ยืดตรงอ่ะน้ำระดับน้ำก็จะสูงขึ้น ถ้าเราปรับให้มัน งอลงมามากอ่ะมันก็จะตัดน้ำเร็วขึ้นนะครับ วิธีการใช้นะครับ เราก็จะใช้ในในในลักษณะที่ ไปใส่ในท่อท่อหรือภาชนะ ที่เดี๋ยวผมจะเอามาให้ให้ดูนะครับ สำหรับอุปกรณ์อีกหนึ่งตัวนะครับ จะเป็นที่ใช้คู่กันกับอีวาล์ว วาล์วตัดน้ำอัตโนมัตินะครับ ก็คือ ตัวนี้จะเป็นข้องอเก้าสิบนะครับ หรือจะเป็นข้อต่อตรงก็ได้ อีกปลายข้างหนึ่งก็จะเป็นเกลียว อันนี้เป็นเกลียวขนาดสองหุนนะครับ อีกปลายข้างหนึ่งนี้ก็คือจะน้ำจะจ่ายเข้ามาในในในช่องทางนี้นะครับ ถ้าเราไม่มี เทปพันเกลียวเราก็จะใช้ไอโอริงสีดำนี้นะครับ คือมันจะเป็นตัวซีลกันน้ำรั่วนะครับ เวลาเราต่อเข้าระบบ ถ้าเวลาจะต่อเข้ามันจะต่อเข้ากับทางด้านนี้นะครับ น้ำจะต้องเข้าทางด้านนี้ ก็ใช้ในลักษณะแบบนี้นะครับ สำหรับไอ้ตัว ข้องอเก้าสิบนี้นี่นะครับ มันจะมีเราจะเห็นสังเกตเห็นก็คือไอ้ตัวสีฟ้าที่มันจะเป็นตัวป้องกันการกดไอ้ตัวนี้ลง ป้องกันเกลียวกดไอ้ตัวนี้ยุบ ถ้าไอ้ตัวนี้ยุบเมื่อไหร่แล้วสายก็จะหลุดได้ ใช้สำหรับท่อสองหุน ท่อสองหุนนะครับ อันนี้จะเป็นท่อสองหุนนะครับ ท่อน้ำสองหุนเป็นน้ำดีเข้ามา วิธีการใช้นี่ก็คือเรา เราจะใส่เข้าไป อันนี้เราเสียบเข้าไปเลยนะครับ เสียบแล้วมันก็จะล็อกล็อกอยู่เลยนะครับ ล็อกแน่นมาก แต่เวลาเราจะเอาออกนะครับ ให้เราเอา อีอีคลิปตัวสีฟ้าออกก่อนนะครับ เมื่อเราเอาออกแล้วเราก็กดไอ้ตัวนี้ลงมานะครับ เพื่อที่จะถอดสายออก กดลงมาแล้วนะครับ แล้วก็ดึงสายออกได้เลยครับ ครับ ลักษณะการเอาออกเป็นแบบนี้นะครับ แล้วนี่ก็ติดเข้าให้เหมือนเดิมนะครับ เอาทีนี้แล้วผมก็จะต่อเข้ากับของจริงแล้วนะครับ ครับนี่คือเป็นลักษณะถังน้ำที่ เราจะใช้ในการ ต่อเข้าระบบนะครับ ถังน้ำที่โดยทั่วไปนะครับไอ้ตรงขอบสันตัวนี้คือจะเป็นเนื้อทรายนะครับมันจะเป็นผิวไม่เรียบผิวขรุขระ ตรงนี้ก็จะเป็นผิวที่เรียบนะครับ แต่ถ้าเกิด เราจะต่อ เราจะต่อเราต้องเจาะรูตรงนี้นะครับหรือตรงนี้ก็ได้แล้วแต่ตำแหน่งที่ไหนเราต้องการเจาะ แล้วเอาระดับน้ำเข้าไปแล้วเอาให้ระดับน้ำมันหยุดช่วงไหนแต่ถ้าเกิดหากเราเจาะไอ้ตรงที่มันไม่เรียบนะครับตรงที่มันเป็น รอย เนื้อทรายนี่ครับ คือระดับน้ำที่มันจะต้องไม่ไม่ระดับน้ำที่มันจะต้องหยุดนะครับมันจะต้องไม่เกินไม่เกินที่รูเจาะนะครับถ้าเกิน ท่วมรูเจาะเมื่อไหร่ไอ้ผิวนี้มันอาจจะรั่วซึมออกมาได้แต่ถ้าเกิดเราเจาะในลักษณะที่ ตรงผิวเรียบนะครับเราเจาะต่อท่อลงไป อ่ามันไอ้ผิวเรียบนี่มันจะสามารถแนบสนิทกับไอ้โอริงที่เราที่เราเจาะเข้าไปนะครับน้ำมันก็จะสามารถที่จะอยู่ในสูงที่ในตำแหน่งที่มันจะหยุดน้ำหรือจะท่วมไอ้รอยเจาะตัวนี้ได้นะครับ ขอให้เราสังเกต ให้เราสังเกตแล้วเราเราต้องการในลักษณะน้ำท่วมแบบไหนนะครับ
ผัดไปจาน
ครับเมื่อเราตัดเรียบร้อยแล้วเราก็มาติดตรง ชิ้นงานนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการเจาะนะครับ
ต่อน้ำไม่ออกอ่ะ
นี่ไง
ตีมือ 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 นี่พวกบ้านนี้ร้อนจัดดูดิ แอร์มันดิ โอ้
พี่โจวะ
ไม่รู้พวกกูเห็นแล้วร้อนแทงข้างบ้านเลยอย่างเงี้ย สามหกเก้าสิบสองสิบห้าสิบแปดยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามสี่ยี่ห้ายี่ห้าตัว
แล้วแล้วมันเปิดมาทุกตัวไหม
ไม่รู้มันบอกกูเห็นแล้วร้อนแทนข้างบ้านเลย ไอ้เหี้ยเนี่ยร้อนแทนข้างบ้าน มันติดเลยขนาดนั้นเนี่ยมันมันรวยมากเลยทีอ่ะ นี่คนนี้เดี๋ยวมันบอกรักกันมากเลย มันเอาปลั๊กไฟมาแย่มันนี่ไง
สิบหาย
เมื่อกี้มันเลยรักกันมากมันเห็นไหมเราแย่มันนี่แม่งตาย
แล้วมึงไม่ตาย
มันไม่เห็นนี่ไงของรักกันมาก
แล้วเกิดตายลงน้ำว่าไงวะ
ตายกู
เสร็จแล้วเราก็เอาสายน้ำดีเข้าตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวพวกนี้ทำอาหารผัดเป็ด
ดู อ๋อเขาบอกพรุ่งนี้แจกสิบสี่ พรุ่งนี้ก็เอาไว้สิบสี่
ครับเมื่อน้ำได้ระดับของมันแล้วมันก็จะหยุดนะครับ ตอนนี้เราก็จะเปิดใช้ก๊อกที่เราทางที่เราทำได้ทำแล้วนะครับ ก็จะเปิด ตอนนี้นะครับ